ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ ทีนี้เรื่องของวัด เรื่องของศพเรื่องของสัปเหร่อเรื่องของพระปฏิเสธไม่ได้ว่ากลับมาสู่ความยากลำบากอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมความถามสำคัญก็คือว่าณวันนี้เนี่ยพี่ๆสัปเหร่อหรือว่าพระท่านเนี่ยต้องมาช่วยกันทำศพต้องมาช่วยกันเผาศพเมรุก็จะพังเตาเผาศพก็จะพังกันด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วเราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรผลักดันการช่วยเหลือจากรัฐยังไงเอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ อย่างที่บอกไปครับนาทีนี้เนี่ยมันสาหัสสากรรจริงๆนะครับแล้วก็คุณผู้ชมหลายคนเขาเปรียบเทียบให้ผมเห็นภาพว่า ต้นทางกลางทางปลายทาง ปลายทางของการที่เราติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยมันต้องนำไปสู่พิธีทางศาสนา แล้วก็ต้องส่งผู้เสียชีวิตนั้นส่งดวงวิญญาณของทุกคนด้วยนั่นหมายถึงการเผาศพนะครับที่เห็นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนณนาทีนี้คงจำกันได้ สักปลายปลายสัปดาห์ที่แล้วจำได้ใช่ไหมครับ Facebook เนี่ยควบคุมการเดินทางข้ามมิติ ลุงต๋อยครับ นี่คือลุงต๋อย ลุงต๋อยอายุ56 ปีนะครับแล้วก็อยู่ที่วัดแห่งนี้มานานตั้งแต่ปี 27 และแกบวชเณรก็เล่าให้ผมฟัง ลุงต๋อยอยู่ที่นี่ปี 27 และบวชเป็นพระหลังจากนั้นพอสึกเรียบร้อยก็ผูกพันกับที่วัดและเป็นสัปเหร่อมาที่นี่ที่เห็นเนี่ยแกก็ทำหน้าที่ในการเผาศพนะครับ ทุกเมื่อเชื่อวันมาตลอดหลายปี ปรากฏว่าช่วงระยะเวลาเดือนเศษที่ผ่านมา วันนี้ที่ผมไปหาแกเนี่ยวันนี้ปาเข้าไป 48 ศพแล้วครับ 48 คนแกสวมชุด PPE เห็นไหมครับและคงจำเรื่องราวกันได้ที่แกอยู่มีอยู่สัก 4-5 ชุดอะแล้วต้องซักวนไปมา ซักแล้วใส่อีกซักแล้วใส่อีกคงจำกันได้ และก็เขียนระบายใน Facebook มีผู้คนก็ไปบริจาคล่าสุดมีแล้วแหละครับมีแล้ว แกเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำนะตื่นตี 5เพราะอะไรรู้ไหมฮะตื่นตี 5เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องไปคอยเก็บกระดูก หลังจากที่เผาเมื่อคืน แล้วก็ทำพิธีแล้วก็นำกระดูกของผู้เสียชีวิตเนี่ย เก็บเอาไว้ให้ญาติๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะญาติๆของหลายคนเขาติดโควิดอยู่ด้วย เขียนชื่อเอาไว้และเก็บเอาไว้รอจนกว่าญาติๆของผู้เสียชีวิตเนี่ยหายจากโควิดแล้วก็มาเอากระดูกนั้นกลับไปทำพิธีต่อไปนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงผมอัปเดตให้ว่าณวันนี้เนี่ยเริ่มมีความช่วยเหลือหลั่งไหลไปหาลุงต๋อยค่อนข้างมากแล้วที่เห็นเป็นชุด PPE ตอนนี้มีมากพอแล้วคุณหมอบอก ลุงต๋อยบอกผมว่ามีมากพอแล้ว รวมถึงแอลกอฮอล์ก็มีแล้วนะครับหน้ากากค่อนข้างพร้อมแล้วที่สำคัญคือว่าหลายคนเฮ้ยลุงต๋อยได้ฉีดวัคซีนแล้วหรือยังผมบอกให้เลยว่าลุงต๋อยที่เป็นสัปเหร่อที่วัดแห่งนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแต่ล่าสุดยังดีครับได้คิวฉีดซิโนฟาร์มวันที่31กรกฎาคมประกาศให้ทราบทั่วกันสิ้นเดือนนี้ลุงแกบอกว่าต้องประคองชีวิตไปสัก2สัปดาห์ให้รอดผ่านการติดเชื้อโควิด -19 ไปได้ มีบางช่วงวันนี้ที่ผมลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้ มันมีเหตุการณ์หนึ่งอยากให้ฟังเหลือเกินครับ ลุงต๋อยแกเปิดใจกับผมกับทีมข่าว มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แกต้องเสียน้ำตา มันเกิดอะไรขึ้นกับอาชีพของแกเกิดอะไรขึ้นกับความสูญเสียของครอบครัวครอบครัวหนึ่งของคนไทยณวันนี้ ลองฟังเหตุการณ์นี้จากลุงต๋อยครับ ลุงต๋อยร้องไห้อะลุงต๋อยร้องไห้เพราะอะไร
มันเสียความรู้สึก มันเสียความรู้สึกแล้วมันน้อยใจ
ตรงที่ว่า
ที่ศพนั้นน่ะที่ศพที่ผมช่วยเขาไม่ได้ จะเก็บใจสิพี่
มันเกิดอะไรขึ้นลุงต๋อยเล่าให้ฟังรอบหนึ่งครับ
คือหนึ่ง ศพแรกบ้านเขาสองศพศพแรกเขาตาย3 โมงมาเผาเสร็จผมเผาเสร็จประมาณ5 โมงครึ่งถึง6เกือบ6 โมงศพที่สองตายอีกเวลานั้นพอดี
ในบ้านเดียวกัน
เขา ใช่เขาก็โทรมาอ้าวถามหนูก็เผาเสร็จแล้ว ไม่ใช่ที่บ้านหนูตายอีกหนึ่งแล้วคุณน้าช่วยด้วย คุณน้าเผานะบอกคุณน้าเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยน้ายังไม่ได้กินข้าวเลยจะทุ่มหนึ่งแล้ว เขานั่งนั่งนั่งพักอยู่อะแล้วเสร็จเขาก็บอกว่า ขอเป็นพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวลุงทำให้ ลุงเผาให้ลุงรับลุงจะไม่รับที่อื่นแล้วลุงจะรับของหนูเนี่ย จ้าจ้าเขาก็ดีใจผลปรากฏโรงพยาบาลไล่ให้เอาศพออก
แกเนี่ยจุกอกแกเนี่ยร้องไห้วันนั้นเพราะว่า แทนที่จะมีโอกาสได้ส่งร่างผู้เสียชีวิตส่งดวงวิญญาณทุกคนด้วยการเผาศพให้ด้วยมือของตัวแกเองเนี่ยแต่ว่าเนื่องด้วยว่าโรงพยาบาลต้องรีบนะครับนี่ก็เข้าใจแกบอกแกเข้าใจนะก็เลย สัญญาที่ให้กับญาติคนนั้นเอาไว้เนี่ยเลยทำไม่สำเร็จเนี่ยคือสิ่งที่แกจุกอกใจเผาศพไม่ได้ทุกวันนี้เผาได้แค่วันละ2ศพเท่านั้นศพหนึ่งใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงกว่าจะทำพิธีจุดธูปเทียนต่างๆกว่าจะเก็บกระดูกกว่า จะเก็บรักษาเอาไว้เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วแกก็เหนื่อยมากๆแล้วด้วยนะครับ แกยังไม่ได้ฉีดวัคซีนฉีดสิ้นเดือนนี้แต่แกยังไม่มีโอกาสตรวจหาเชื้อโควิด -19 แม้แต่ครั้งเดียวเลยยังไม่มีโอกาสนี้ประกาศผ่านทีวีเลยว่ายังไม่มีโอกาสเลยนะครับอยากตรวจเหมือนกันด้วย จุดหนึ่งคือว่าอยากให้ฟังว่าแล้วสิ่งที่แกอยากสะท้อนล่ะต้นทางปลายทาง กับแกที่เป็นคนสุดท้ายจะส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตนะวันนี้ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแกฝากอะไรเอาไว้ถึงภาครัฐนี่คือสิ่งที่สะท้อนจากหัวจิตหัวใจคนที่เป็นสัปเหร่อซึ่งมีอยู่น้อยแล้วเหลือเกินณวินาทีนี้ลองฟังดูครับ สะท้อนหน่อยว่า สิ่งใดที่ควรทำได้มากกว่านี้อยากให้ภาครัฐดูมาดูแลจุดไหนยังไงลุงต๋อยเชิญเลยฮะ
ใช่ คือภาครัฐหรือ ผู้ที่มีเกี่ยวข้องเนี่ย น่าจะมาดูแลด่านสุดท้ายเนี่ย มาสอนเขามาป้องกันไม่ให้เขาเกิดอะไรผิดพลาดอะไรได้ที่เขาไม่กล้าเผาเพราะเขาไม่มีใครมาดูแลเขา คือปล่อยเขาอะ
อืม
ปล่อยเขาเขาก็ต้องรักชีวิตเขาเขาถึงไม่กล้าทำไง
อืม
อย่างผมมันก็บ้าบ้าบ้าบอๆเหมือนกันกล้าลงไปทำอะ ทั้งที่คนอื่นเขาไม่กล้า
อืม
ใช่ไหม ถ้าหน่วยรัฐหน่วยงานมาดูเขาทุกวัดเขาก็เปิดมาดูมาคอยดูเขาว่าเขาทำยังไง
อืม
ใช่ไหมบางวัดเนี่ย เขาก็แก่แล้วก็มี
อืม
มันไม่ใช่ว่าสัปเหร่อเป็นหนุ่มๆวัยรุ่นมีใครเขาค่อยทำกันนะนอกจากวัดหลวงวัดดังมีเงินเดือนนี่ผมเพียงแต่ขอว่าให้ซ่อมเตาถ้าเตามันพังมาผมไม่มีเงินซ่อม
อืม ครับ อืม โอ้โฮ
แล้วผมอาจจะโดนหลายๆคน ว่าอีกว่าเผาด้วยจนเตาพัง
โอ้โฮ
เนี่ยแหละผมถึงบอกว่า ขอ คนละบาท2 บาทก็ได้ โอนเข้าบัญชีไป
บัญชีกลาง
ใช่ผมจะไม่รับเลย
แกบอกว่าแกไม่ได้รับเงินสักบาทเลยและไม่ขอรับบริจาคของแกส่วนตัวแกไม่เอาด้วยนะครับขอแค่เตาเท่านั้นของวัดกลางเท่านั้นเองทีนี้คำถามคือผมไปขยายเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ มันบังเอิญเหลือเกินครับคุณผู้ชมอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคนถามเยอะว่าคุณอาร์ตมีคนที่ช่วยลุงต๋อยไม่มีนะครับ และปรากฏว่าผมเอะใจมีอยู่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นพระลูกวัดท่านหนึ่งคือท่านนี้ท่านเนี่ยบวชมาได้สัก4
อ๋อ
เดือนได้ บวชได้4 เดือน
มันผิดพลาด
ท่านเนี่ยอยู่เคียงข้างกับลุงต๋อยมาตลอดช่วงระยะเวลา4 เดือนที่ผ่านมา
อืมผมขออนุญาตขอเบอร์หลวงพี่ได้ไหมครับ
ผมอยากให้ฟังว่าท่านเป็นใคร
ได้ไหมครับ
แล้วท่านทำอะไรณวันนี้กับลุงต๋อยบ้างลองฟังพระรูปนี้ดูครับ
อา
ด้วยเตาเนี่ยมันทำงานหนัก
อืม
เราจึงได้ใช้จริงๆมันมีวันหนึ่งอะเกือบ4 5 6 ศพ แต่เราสามารถทำได้แค่2ศพรองรับได้แค่2ศพเพื่อที่ประคองเตา
ต่อวัน เหรอฮะ
ไม่ให้มันพังไปเร็วเพราะถ้ามันพังเนี่ยมันใช้เวลาซ่อมเกือบ1
อืม
เดือนเลย
ต่อครั้งอะนะถ้าเกิดมันพังเหรอฮะ
ใช่แล้วเท่ากับอีก60-70 ศพเนี่ยจะไม่ได้เผาใช่
หลวงพี่บวชที่นี่มานานยังครับ
ก็อยู่แถวเนี้ยมานานตั้งแต่เกิดเลยแหละ
อยู่แถวนี้ละแวกนี้เป็นคนเขตนี้
ใช่ก็เรียกว่าเป็นเด็กวัด โดยปริยายเลยเนาะ
เหรอ เออ
ใช่
เห็นว่าเพิ่งบวชมาไม่นาน
4 เดือน
4 เดือน
ใช่จ้ะ
ตอนแรกตั้งใจบวชเท่าไหร่ครับ
15 วันเองจ้ะ
ทำไมถึงอยู่ต่อ
ก็อยู่แล้วมันสงบขึ้น
อืม
แล้วก็มันยังมีในสิ่งที่ไม่ได้ทำ ตอนที่ตั้งสัจจะไว้ตั้งแต่แรก
ครับ
ใช่
ก็เลยอยู่ต่อมาตอนนี้แล้ว
เพราะว่าตอนที่เป็นนักกีฬาเนี่ย ตอนที่ได้แชมป์โลกเนาะ
ครับ
ที่เป็นวูซูเนี่ยแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บแขนหักเส้นเอ็นขาดยกแขนไม่ได้2
อา
ปีอ่ะ
เหรอฮะ
อันนี้ก็เพิ่งไปต่อเส้นเอ็น
อ๋อ
ก็เลยบนพระเจ้า หลวงพ่อใหญ่ไว้
หลวงพี่คือแชมป์โลกวูซู
ใช่สิ
เมื่อตอนปี
2,000 เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
เหรอครับ อยู่กับการเผาศพทุกวันเนี่ยเราคุยเราให้กำลังใจลุงกันยังไงบ้างหรือพระคนในวัดยังไงบ้าง
ก็ช่วยดูแลในสิ่ง ทุกอย่างที่มันช่วยเหลือแกได้อะเพราะ ถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจ
อืม
สิ่งที่ใช่มันก็ต้องมาก่อนสิ่งที่ชอบ
อืม
ถ้าเราทำถูกต้องมันก็ใช่แล้วก็เราก็จะถูกใจแล้วมันก็จะชอบ เนาะ
ท่านเป็นแชมป์โลกประเทศไทย กีฬาวูซูครับนี่ครับท่านคือท่านนี้ครับนี่ท่านคือพระลูกวัดและเป็นแชมป์โลกกีฬาวูซูเมื่อ5 ปีก่อน ท่านศรัทธาบวช15 วันแล้วจะสึกแล้วนะฮะแต่มาเจอลุงต๋อยแล้วอยู่เคียงข้างลุงต๋อยทุกวันครับ คือมัน นี่ คือภาพที่ถ่ายตอนช่วงที่ไปรับรางวัล โอ้โห อยากจะปิดท้ายเรื่องนี้สั้นๆครับตอนนี้สิ่งที่ลุงต๋อยห่วงและก็พระท่านห่วงเนี่ยคือเรื่องของคำแนะนำดูจุดนี้นิดเดียวครับเท่านั้นเองเพราะหลายคนรู้สึกว่ามันน่าห่วงกังวลคุณหมอสมิทศรีทนนะครับเป็นนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยนี่แหละ สั้นๆว่าคุณหมอยืนยันฝากบอกข้อมูลชุดนี้ไปเลยครับยังไม่มีรายงานการแพร่กระจายเชื้อจากศพสู่คนเว้นแต่การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ตายอันนั้นอย่าไปสัมผัส ศพทุกศพผ่านกระบวนการการบรรจุใส่ถุงศพทำความสะอาดฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่เชื้อจากสารคัดหลั่งอย่างดีทุกศพ แต่ว่าห้ามเปิดถุงศพเพื่อดูรดน้ำศพเพราะว่ามันอาจจะแพร่กระจายเชื้อได้ดูต่อสั้นๆนิดเดียวครับ จุดหนึ่งก็คือว่ามีอีก2ข้อครับอีก2ข้อเนี่ยจะบอกว่าทั้งหมดแล้วเวลาเผาเสร็จเรียบร้อย ควันจะไม่แพร่เชื้อย้ำว่าควันจะไม่แพร่เชื้อแล้วก็เก็บเถ้ากระดูกได้ตามปกติด้วย สามารถเผาหรือฝังตามประเพณีศาสนาได้ตามปกติแต่แนะนำให้ทำโดยเร็วนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกปิดท้ายเรื่องนี้ไว้ จะได้ไม่เกิดปัญหาตามวัดต่างๆด้วยนี่แหละครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ